ให้ Good Balance สร้างหลักประกันชีวิต ดูแลแบบมืออาชีพ เคลมง่าย จ่ายจบ แฟนเพจ GB Financial Planning 0914244295
สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โตสโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่องนี้นะครับมีแต่สาระความรู้นะครับมาเสิร์ฟให้ทุกท่านถึงหน้าจอครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่รายการคันไหนคุ้มครับผม วันนี้นะครับเราจะพามาพบกับคู่พี่คู่น้องนะครับน้องยาริสครอสครับน้องใหม่เพิ่งเปิดตัวเมื่อ 5 ตุลาที่ผ่านมานี่เองปี 2023 นะครับส่วนคันนี้ครับรุ่นพี่ครับออกมาตั้งแต่เดือนสิงหานะครับปี 2020 นะครับเรามาดูกันครับว่า 2 คันนี้ครับอันไหนคุ้มครับสำหรับตัว Corolla Cross นะครับในส่วนของตัวบอดี้ตระกูล Corolla เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นรถขนาดกลางนะครับคันนี้มากับเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรไฮบริดนะครับให้กำลังสูงสุด 122 แรงม้าครับแรงบิดที่เครื่องยนต์นะครับ 142 นิวตันเมตรครับส่วนแรงบิดที่มอเตอร์นะครับ 163 นิวตันเมตรครับส่วน Yaris Cross ครับคันนี้ครับน้องใหม่มาแรงแซงทางโค้งครับคันนี้นะครับมาเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรไฮบริดนะครับพละกำลังสูงสุด 111 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดที่เครื่องยนต์นะครับ 121 นิวตันแรงบิดสูงสุดที่มอเตอร์ 141 นิวตันเมตรนะครับคันนี้นะครับทั้ง 2 คันนี้เติมน้ำมันได้ถึง E20 ทั้งคู่ 9195 E10 E20 เติมได้หมดเลยนะครับเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า 2 คันนี้แล้วมันต่างกันยังไงนะครับในส่วนของตัว Corolla Cross เนี่ยจะยาวกว่า Yaris Cross 15 เซนนะครับความกว้าง Corolla Cross กว้างกว่า 5 เซนนะครับระยะของฐานล้อเท่ากันนะครับความยาวฐานล้อหน้าฐานล้อหลังเท่ากัน แต่ความกว้างของฐานล้อหน้ากับฐานล้อหลังของ Corolla Cross กว้างกว่าครับไม่แปลกครับเพราะว่าเป็นรถ segment ใหญ่กว่านะครับฐานล้อย่อมกว้างกว่าเน้นความเกาะถนนนะครับทีนี้มาดูไซส์ยางครับทั้ง 2 คันนะครับเป็นล้อขอบ 18 ทั้งคู่ Corolla Cross เนี่ยมากับขนาดยาง 225 50 ขอบ 18 นะครับส่วนยาง Yaris Cross เนี่ย215 55 ขอบ 18 นะครับที่เรามาดูกันครับนอกนั้นมีอะไรบ้างครับดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเหมือนกันทั้งคู่ ช่วงล่างเหมือนกันนะครับด้านหน้าเป็น MacPherson strut นะครับพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับด้านหลังเป็น torsion beam พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับและในส่วนของตัวนอกนั้นมีอะไรต่างกันอีกครับนี่ครับความสูงครับความสูงของใต้ท้องรถนะครับดูสังเกตเห็นชัดๆเลยว่า Corolla Cross สูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถ 16 เซน Yaris Cross สูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถ 21 เซนครับนั่นหมายความว่า Yaris Cross สูงกว่า Corolla Cross 5 เซนครับมาในส่วนของชุดไฟหน้านะครับไฟหน้าจะสังเกตเห็นว่าเป็น LED นะครับแล้วก็มี Daytime Running Light นะครับทั้งชุดเลยไฟตัดหมอกด้วยนะครับในส่วนของตัวตำแหน่งกล้องมองรอบคัน 360 องศา ตัวนี้เป็นกล้องหน้ารถนะครับแล้วก็ตรงโลโก้เนี่ยเป็นเรดาร์เอาไว้จับระยะห่างของวัตถุนะครับที่มาดูในส่วนของ Yaris Cross กันบ้าง Yaris Cross เนี่ยเป็น LED ทั้งหมดเลยเหมือนกัน แต่สิ่งที่มีมากกว่าคือเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมากกว่านะครับ กล้องมองรอบคัน 360 องศา และกล้องหน้ามีให้เหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนของตัวเรดาร์นะครับของเราจะย้ายไปอยู่ที่ใต้ที่กระจกนะครับ ที่นำมาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว LED เหมือนกันทั้งคู่นะครับ หลังคาจะมีราวหลังคาเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ด้านข้างนะครับ smart key มีให้เหมือนกันนะครับทั้ง 3ตำแหน่งนะครับ มีที่ประตูคู่หน้าแล้วก็ที่ประตูฝาท้ายนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยตัว Corolla Cross จะบานใหญ่กว่ามองเห็นชัดกว่านะครับ แต่ตัวนี้มันจะออกแนวสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน BSM กับ RCTA ที่กระจกมองข้างด้วยทั้ง 2 คันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ที่มาดูด้านหลังนะครับเสาอากาศครีบฉลามเหมือนกันครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังเหมือนกันพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ปัดน้ำฝนมีให้เหมือนกันแต่ตัวในส่วนของตัวไฟท้ายเนี่ยของ Yaris Cross เนี่ยจะเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น Full LED คำว่า Full LED นี่คือทุกดวงเป็น LED ทั้งหมดเลย แล้วก็ไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียนก็เป็น LED สีขาวด้วยนะครับตำแหน่งของตัวกล้องมองหลังจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่มากกว่า Cross คือมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยครับ ที่มาดูในส่วนของตัว Corolla Cross กันบ้างเสาอากาศครีบฉลามเหมือนกันนะครับ นี่มายืนดูท้ายรถนี่จะรู้เลยว่าความรู้สึกนะคันนี้จะเตี้ยกว่า Yaris Cross นะครับปัดน้ำฝนมีให้เหมือนกันครับ ไฟท้าย LED ยกเว้นไฟเลี้ยวกับไฟถอยที่ไฟท้ายจะเป็นหลอดไส้นะครับ ประตูฝาท้ายมีเซ็นเซอร์เตะเปิดปิดเหมือนกันนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวรีโมทของรถทั้ง 2 คันนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ารถ Corolla Cross จะมีทั้งหมด 4 ปุ่มนะ จะมีในส่วนของปุ่ม panic ด้วยเอาไว้สำหรับค้นหารถนะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับเวลาที่ค้นหารถตอนกลางคืนนะครับ หรือว่าจอดรถในที่ที่ไม่คุ้นเคยและจำรถตัวเองไม่ได้นะครับ ส่วน Yaris Cross ครับจำง่ายๆครับไม่มีปุ่มค้นหารถนะครับ ลักษณะการดีไซน์จะออกแบบคนละอย่างกัน เรามาดูกันครับว่าทั้ง 2 คันนี้ประตูฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าทั้งคู่ครับ เปิดปิดไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์แหย่ขาเปิดปิดให้ทั้งคู่เหมือนกันนะครับในนั้นเราก็เปิดด้านท้ายแล้วเราลองไปเจาะดูด้านท้ายกันดีกว่าว่ากว้างต่างกันแค่ไหนอ่ะมาดูพื้นที่เก็บของท้ายรถกันด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยพื้นที่เนี่ยก็ค่อนข้างถือว่ากว้างขวางนะครับ ใส่ถุงกอล์ฟสบายๆนะครับ แล้วก็มีชุดปั๊มลมน้ำยาปะยางมาให้เป็นสัดเป็นส่วนแบบนี้ มีหลุมเอาไว้ใส่ของเล็กๆ ได้ด้วยนะครับ พร้อมกับตัวฉากกั้นแสงตัวนี้ก็สามารถที่จะถอดออกได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของตัว Yaris Cross เนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่ด้านข้างเนี่ยมันกินด้านข้างออกมานะครับ แต่ว่ามันจะได้ความลึกนะครับ ได้ความลึกนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวช่อง 2 ฝั่งนี้เอาไว้เก็บของนะครับ มีช่องเก็บของทางด้านนี้ แล้วก็มีในส่วนของตัวช่องเก็บของทางด้านนี้ด้วย เป็นหลุมขนาดใหญ่นะครับ เป็นหลุมขนาดใหญ่ไว้ของได้สบายๆนะครับ แบตเตอรี่ของตัว Yaris Cross เนี่ยจะอยู่ทางด้านท้ายรถนะครับ แต่ตัว Corolla Cross จะอยู่ด้านหน้ารถนะครับ แล้วก็มีนี่ฉากบังตาให้ด้วยแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดทั้ง 2 คันเหมือนกันนะครับ ปิดด้วยไฟฟ้าทั้ง 2 คัน เรามาเจาะดูด้านในครับ เรามาดูน้องใหม่ก่อนดีกว่า อยากรู้ว่าน้องใหม่เนี่ยเขามีออปชันอะไรสวยๆ เด่นๆ มาบ้างนะครับ อย่างแรกของความรู้สึกที่เปิดประตูมานะ มีความรู้สึกว่ามันเบามือนะครับ แล้วก็น่าจะวิ่งได้ฉิวพอสมควรนะครับสำหรับรถเล็ก ๆ แบบนี้นะครับเสร็จอุปกรณ์ไฟฟ้ามีมาให้ครบนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางมาให้ด้วย คันนี้จะเป็นสีเบาะ two-tone นะครับ จะเป็นสีเทาตัดกับสีดำ ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะเลือกสีนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเราจะต้องซื้อเป็นรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ แล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยคุณจะต้องซื้อสีดำขาวมุกขาวมุกหลังคาดำ สีน้ำเงินก็คือสีใหม่ Dark Turquoise นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินหลังคาดำนะครับ5สีนี้คุณจะได้ภายในที่เป็นสี two-tone แบบนี้ นอกนั้นนะครับคุณจะได้ภายในเป็นสีดำล้วนนะครับความรู้สึกเวลาเข้ามานั่งเนี่ยคือผมนั่ง Corolla Cross เนี่ยบ่อยมากนะครับทีนี้พอมานั่งคันนี้เนี่ยก็มีความรู้สึกว่ารถมันมีขนาดกระชับมากขึ้น compact มากขึ้นก็คือมีในส่วนของตัวพอดิบพอดีอ่ะไม่กว้างเกินไปแล้วก็ไม่แคบเกินไปนะครับตำแหน่งที่นั่งเบาะคนขับหรือ cockpit คนขับเนี่ยผมดูว่าในส่วนของตัวมุมมองทัศนวิสัยอะไรต่างๆเนี่ยโอเคมันจะดูใกล้กว่า Corolla Cross นะครับแต่ว่าก็จะดูขับง่ายนะครับมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหลังคา moonroof ตรงนี้มันเปิดไม่ได้ก็จริงนะครับแต่ผมว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับป้องกันปัญหาน้ำรั่วน้ำเข้าในวันข้างหน้านะครับแล้วก็มีตัวม่านบังแดดไฟฟ้าตรงนี้มาให้ด้วยนะครับไฟในห้องโดยสารด้านหน้าก็จะเป็นแบบ LED นะครับแต่ว่าไฟส่องสว่างเนี่ยมันก็จะฝังอยู่ในนี้นะครับจะฝังอยู่ที่กระจกนะครับเป็น LED ทั้งหมดเลย นะครับในส่วนของตัวสวิตช์ต่างๆก็ดูหน้าตาดูทันสมัยดีกระจกมองหลังเป็นแบบ manual นะครับปกตินะครับก็เดี๋ยวดูว่าวันข้างหน้าจะมี accessory ที่เป็นกระจกมองหลังตัดแสงมาให้ด้วยหรือเปล่ากล้องบันทึกหน้าหลังเนี่ยมีมาให้เลยจากโรงงานนะครับในรุ่นท็อปแต่ถ้ารุ่นรองท็อปจะมีกล้องหน้าอย่างเดียวส่วนรุ่นเริ่มต้นรุ่น Smart เนี่ยจะไม่มีกล้องนะครับพวงมาลัยอ่ะมาย้อนกลับมาดูในส่วนของตัว cockpit กันบ้างนะครับพวงมาลัยเนี่ยก็จะเหมือนกับรถสมัยใหม่ทั่วๆไปนะครับมีแพ็กเกจหนังแล้วก็มีชุดปุ่มควบคุมต่างๆทำให้ดูง่ายนะครับสิ่งที่ผมชอบก็คืออะไรรู้ไหมครับเวลาที่เรากดดูกล้องมองรอบคัน360องศาเนี่ยเราสามารถกดได้จากพวงมาลัยได้เลยนะครับเราไม่ต้องมานั่งกดเมนูบนเครื่องเสียงเหมือนกับรถบางรุ่นนะครับก็จะมองได้ทั้งหมด3มุมนะครับมองได้ทั้งหมด3มุมนะครับส่วนหน้าจอเครื่องเสียงเนี่ยจะเป็น Infotainment ขนาด 10.1 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นี่เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อให้ดูนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ง่ายมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อ Apple CarPlay ให้ดูนะครับพอกดเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บระบบก็จะถามว่าเราจะเชื่อมต่อแบบ Bluetooth เฉยๆหรือว่าเราเชื่อมต่อแบบ CarPlay นี่มันก็จะเป็น CarPlay แบบไร้สายได้เราก็สามารถที่จะ enjoy กับการใช้งานได้ทีนี้ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ Apple CarPlay แล้วเนี่ยถ้าแบตจะหมดทำยังไงครับนี่ด้านล่างครับหมดห่วงครับมี Wireless Charger ครับนี่ชาร์จไฟโทรศัพท์มือถือได้เลยเสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็กดปุ่มครับต้องกดปุ่มทางฝั่งซ้ายด้วยนะครับกดให้ไฟมันติดพอไฟมันติดมันเป็นสีส้มแล้วปุ๊บเนี่ยแสดงว่ามันกำลังชาร์จอยู่นะครับเท่านี้เองเราใช้งานได้แบบง่ายๆเลยแอร์จะเป็น auto digital นะครับแต่ว่าฟังก์ชันของแอร์เนี่ยจะไม่มีเป่าเป็นฮีเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นแอร์เนี่ยมันจะไปสุดอยู่แค่ที่ 28 องศาแต่ถ้ารถบางรุ่นที่มีฮีเตอร์มันจะไปสุดที่ 32.5 นะครับแต่ข้อดีของแอร์รถคันนี้คือมันจะมีปุ่มให้รู้ว่าสเกล PM 2.5 นะครับว่าเขียวเหลืองแดงไล่มาตามลำดับนะครับแล้วก็มีปุ่ม booster ตรงนี้ด้วยปุ่ม booster หมายความว่ามันจะเร่ง speed พัดลมนะครับเห็นไหมเร่ง speed พัดลมแอร์เนี่ยแล้วก็ดูดฝุ่นเข้าไปเก็บในกรองแอร์พอถึงเวลาที่ service เนี่ยช่างเขาจะออกมาเคาะเคาะเคาะทำความสะอาดให้แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะครับถัดมาด้านล่างก็จะมีช่อง USB 2 ช่องมี Type C กับ Type A Type C ชาร์จอย่างเดียว Type A คือชาร์จแล้วก็ฟังสื่อบันเทิงได้ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟเตือนเข็มขัดผู้โดยสาร 3 คนหลังเนี่ยยังไม่ได้รัดนะครับปุ่มกด start อยู่ทางด้านนี้นะครับข้างๆ wireless charge นะครับแล้วก็นี่ปุ่ม booster PM 1.5 นะครับคันเกียร์ก็จะเป็นแบบรางตรงครับเข้าง่ายไม่หลงเกียร์เหมือนรถโตโยต้าสมัยใหม่มี shift lock กดเพื่อให้เราสามารถเข็นได้ รถคันนี้ก็จะมี auto brake hold แล้วก็มี parking brake ไฟฟ้ามาให้ด้วยจากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นในส่วนของตัวรถ gen สมัยใหม่นะครับทีนี้ในส่วนของตัว cockpit ตรงนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันสามารถกดดูกล้องมองรอบคัน360องศาได้ง่ายๆแล้วก็ฝั่งซ้ายไว้ควบคุมหน้าจอ ซึ่งหน้าจอโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับพวก Veloz แล้วก็ ATIV ผสมกันนะครับแต่ว่ามันจะมีในเรื่องเก็บพลังงานไฮบริดตัวนี้เข้ามา บอกพลังงานของแบตเตอรี่ไฮบริดด้วยหรือว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหน้าปัดก็เปลี่ยนได้ 4 แบบ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติครับปรับสูงต่ำอัตโนมัติมี Follow Me Home นะครับแต่ปัดน้ำฝนยังไม่ใช่อัตโนมัตินะครับทางด้านขวามีชุดปุ่มควบคุมมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า ระบบป้องปิดเปิดปิดระบบป้องกันก่อนการชน เปิดปิดระบบเตือนรถออกนอกเลน เปิดปิดระบบล้อการล้อลื่นนะครับเซ็นเซอร์รอบคันเซ็ตลมยางนะครับ EV Mode ขับรถไฟฟ้าอย่างเดียวแล้วก็ Auto High Beam ครับไฟสูงออโต้นะครับแล้วก็มีตัวปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำแบบ manual มาให้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าสะดวกมากอ่ะมาดูช่องเก็บของตรงกลางบ้างมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ 120 วัตต์มาให้ด้วยนะครับช่องเก็บของก็ไว้เก็บของกระจุกกระจิกจุ๋มจิ๋มนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูที่นั่งด้านหลังกันดีกว่าครับว่าที่นั่งด้านหลังมีอะไรบ้างครับเบาะนั่งด้านหน้าเนี่ยผมปรับเอาไว้สำหรับไซส์ตัวเองนั่งครับสูงผมสูง 173 นะครับก็มีความรู้สึกว่านี่ headroom ก็ยังเหลืออีกประมาณนึงนะครับแล้วก็มีช่องแอร์ให้ 2 ช่องพร้อมตัวปรับช่องแอร์นะครับแต่ว่าจะไม่มีสวิตช์เปิดปิดแอร์เหมือนรถรุ่นอื่นๆ ถ้ารถรุ่นอื่นๆ จะมีสวิตช์เปิดปิดแอร์ด้านหลังจากที่ control ด้านหน้า USB ครับเป็น Type C ครับมีไฟส่องสว่างให้ด้วยอันนี้ชอบมากเลยบางทีตอนกลางคืนจะได้ไม่ต้องคลำหานะครับเสียบตรงไหนก็คือเจอไฟก็จิ้มเข้าไปได้เลย แล้วก็ตำแหน่งที่วางขาผมว่าไม่ขี้เหร่นะครับนั่งสบายอยู่นี่มีที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำ2ใบเบาะหนังนุ่มอยู่นะครับนุ่มนั่งสบายแล้วก็เบาะหลังก็สามารถที่จะปรับมาได้ 60-40 ส่วนนะครับเผื่อไว้เก็บของวางของได้นะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็เบาะก็สามารถปรับเอนได้ตามสไตล์โตโยต้าสมัยใหม่นี่ 10 องศาก็เอนเพื่อให้ผ่อนคลายไปครับเราไปดูอีกคันหนึ่งกันบ้างว่าเป็นยังไงไปในส่วนของตัว feeling เวลาที่เข้ามานั่งนะครับคันนี้ก็จะดูกว้างกว่านิดนึงนะครับแล้วก็วัสดุของหนังอะไรต่างๆ นี่จะใช้เหมือนกันนะครับพอๆกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเอาที่แตกต่างละกันนะครับที่แตกต่างคือคันนี้มีปัดน้ำฝนออโต้นะครับคันนี้มีกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยในส่วนของหลังคาเนี่ยก็คือจะเปิดได้จริงนะครับจะเปิดได้จริงนะครับแล้วก็มีม่านบังแดดนะครับที่เรารูดปิดได้ด้วยมือนะครับในส่วนของไฟห้องโดยสารเนี่ยก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนจะไม่ใช่ยังไม่ใช่ LED นะครับเห็นไหมไฟส่องสว่างนะครับทั้งที่บังแดดด้วยนะครับหน้าจอเครื่องเสียง Infotainment เนี่ยจะเป็นแบบ 9 นิ้วนะครับ Yaris Cross จะใหญ่กว่าคันนี้จะแค่ 9 นิ้วนะครับแล้วเวลาที่คุณกดดูกล้อง 360 องศาเนี่ยคุณจะต้องกดมาที่ปุ่ม Home Application เลื่อนไปหน้าซ้ายแล้วก็กด PVM คุณถึงจะเห็นกล้องมองรอบคันนะครับ360 องศา ทีนี้ส่วนที่แตกต่างคือฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยมันจะมีมุมมองที่ดูกว้างกว่า ฟังก์ชันจะมี 4 ฟังก์ชันคันนู้นจะมีแค่ 3 ฟังก์ชันนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ความคมชัดพิกเซลของภาพเนี่ยจะชัดกว่าคันนู้นนะครับตำแหน่ง USB เนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้มีแค่ช่องเดียว USB Type A นะครับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ยังต้องเสียบสายอยู่นะครับแต่ที่เจ๋งกว่า Yaris Cross คือ แอร์คันนี้เป็น Dual Zone ก็คือจะแยกซ้ายขวาได้นะครับมีเป่าร้อนเป่าเย็นได้เห็นมีแถบสีแดงเนี่ยเป่าร้อนเป่าเย็นได้แล้วก็แอร์จะแยกซ้ายขวา มีปุ่มเปิดปิดแอร์ด้านหลังให้ด้วย ถ้ากดแล้วไฟติดแสดงว่าแอร์ด้านหลังไม่ออกนะครับมีปุ่มที่ช่วย control นะครับความร้อนความเย็นน่ะความหนาวอากาศในห้องโดยสารเนี่ยแบบอัตโนมัติมาให้ด้วยเป็น Eco Heat Cool มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของรางเกียร์ก็จะเหมือนกันครับรางเกียร์จะเหมือนกันแต่ว่าคันนี้มันจะดูเข้าได้นุ่มนวลแล้วก็soft กว่านะครับสิ่งที่แตกต่างอีกอันนึงก็คือถ้าเป็นคันนี้เนี่ยเบรกมือใช้เท้าเหยียบแล้วก็ยังไม่มี auto brake hold นะครับส่วนคันนู้นเนี่ยจะมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold หน้าตาของพวงมาลัยฟังก์ชันต่างๆ ปุ่มก็จะคล้ายๆกันนะครับฟังก์ชันคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเซ็นเซอร์ลมยางครับมันจะมีแค่ไฟโชว์ที่หน้าปัดเฉยๆนะครับมันจะไม่มีบอกอุณหภูมิ ไม่มีบอกสเกลแต่ละล้อเหมือนคันนู้นนะครับคันนู้นจะมีมากกว่า แล้วก็แต่ว่าสิ่งที่คันนี้มีนะครับที่กระจกมองข้างนะเดี๋ยวค่อยดูนะ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับกระจกมองข้างจะเป็น auto reverse link ครับจะปรับมุมเอียงเข้ามาได้ครับปรับมุมเอียงเข้ามาได้สมมติว่าอ่ะนี่ผมเข้าเกียร์เดินหน้าเห็นไหมก็จะปรับมุมคืนที่เดิม เพราะฉะนั้น Auto Reverse Sync ก็จะมีในส่วนของตัว Corolla Cross นะครับ คันนี้ Airbag 7 ใบครับ คันนู้น Airbag 6 ใบครับ ความปลอดภัยก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาสรุปด้านหน้ากันดีกว่า เรื่องสีเรื่องราคาเป็นยังไงไปเรามาสรุปเรื่องแพ็กเกจเรื่องสีเรื่องราคากันก่อนดีกว่าครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ Yaris Cross นะครับ คันนี้รุ่นท็อปนะครับ ราคา 899,000 บาทนะครับ ส่วน Corolla Cross นะครับรุ่นท็อปนะครับ ราคา 1,204,000 บาทนะครับ Yaris Cross ถ้าเราจะเลือกเป็นสีขาวมุกนะครับ เพิ่ม 7,000 บาทนะครับ หลังคาดำเพิ่มอีก 5,000 บาทนะครับ ในขณะที่ Corolla Cross ครับ สีขาวมุกครับ เพิ่ม 10,000 บาทครับ แต่ว่าไม่มีแพ็กเกจหลังคาดำให้เลือกนะครับ เอาละครับสำหรับทั้งหลายทั้งปวงวันนี้ของรถ Yaris Cross รุ่นน้องเปรียบเทียบกับ Corolla Cross รุ่นพี่เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ของทุกท่านในการตัดสินใจนะครับ ว่าราคาต่างกัน 300,000 บาทนะครับคันไหนคุ้มครับ วันนี้สำหรับอาจารย์โตสนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปจนจบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์โตส แล้วก็ทีมงาน production ที่อยู่ด้านหลังของพวกเราด้วยนะครับ วันนี้รักษาสุขภาพ Enjoy การใช้รถ สวัสดีครับ
หากว่ามีพรุ่งนี้และไม่